สวัสดีตอนเช้าครับ ที่นี่ม่อนครูบาใสนะครับ ก็ เอาจริงอะหมอกแต่เช้าเลยนะครับ บอกเลยว่าหลับสนิทเพราะว่าประมาณ3 ทุ่มกว่าๆแล้วก็เริ่มนอนกันแล้วนะครับ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เช่นเคยครับผม ตรงโหนกตรงนู้นอะเหมือนภูลังกาเลย นะครับ อากาศก็เอาจริงๆไม่ได้หนาวมากมายนะแต่ก็ถือว่าเย็นนะแต่ถ้าไม่ใส่เสื้อก็คือหนาวนะครับ ม่อนครูบาใสนี่ก็จะอยู่ครึ่งทางนะครับ อยู่ครึ่งทางระหว่าง ตรงที่ทำการอุทยานทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ไป ม่อนกิ่วลมทางด้านบนนะครับ ก็ห่างจากตรงนั้นก็สักประมาณ6 กิโลนะครับ จากอุทยาน จากตรงนี้ไป กิ่วลมก็อยู่ประมาณ 6-7 โลเหมือนกันนะครับ ถ้าใครอยากจะมาดูทะเลหมอกยามเช้าก็ มาตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็คือจะเห็นทะเลหมอกตอนเช้า แล้วก็ ถ้าอยู่ กิ่วลมอาจจะไม่เห็นนะครับ กิ่วลมไม่มี กิ่วลมมันเป็นทิศตะวันออก พอเวลาพระอาทิตย์ขึ้นหมอกหาย อันนี้คือทิศตะวันตกนะครับ คล้ายๆกับโจโคะคล้ายๆกับ กอเซโลนะครับ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกเนี่ยก็คือจะมีหมอกนะครับ สวยนี่ถ้าถ่ายรูปไปพวกคิดว่าภูลังกา
อืมเหมือนภูลังกาเลย
ถ้าตรงไปนะ แต่อันนี้มันอยู่ไกลไปหน่อยนะครับ อยู่ไกลนู่น แต่อันนี้มันเริ่ม อันจริงๆมันเริ่มจางแล้วนะ เมื่อเช้าเนี่ยก็มีแถวๆตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับ จริงๆทะเลหมอกใครนักล่าทะเลหมอกเนี่ย มันไม่ได้มีเฉพาะทับเบิกเขาค้อนะครับ ทางโซนตากแม่ฮ่องสอนเนี่ยมีเยอะนะ และมีนานด้วย เวลาขึ้นเนี่ยขึ้นทุกวันนะครับ ถ้าอยู่ทางโซนเขาค้ออยู่ทางโซน ทับเบิกเนี่ยต้องมีลุ้นนะครับ บางคนบอกว่าโอ้โหต้องอยู่กี่วันถึงจะเห็นหมอกขนาดนี้ เอาจริงๆแถวๆนี้มีทุกวันเลยนะครับ เป็นเรื่องปกติเลยครับ ลงมาด้านล่างนะครับ ก็มาอุดหนุนร้านเดิมนะครับเข้าห้องน้ำอุทยานเรียบร้อย จะทำอะไรมื้อเช้า
มื้อเช้าเราก็มี
<coughs>
ไข่เจียวต้มยำกุ้ง
ไข่เจียว
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง เอาวะ เดี๋ยวไป ขอเข้าไปดูรีวิวข้างในก่อนว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ มีมาม่า มีไข่น้ำ พริกกะเหรี่ยง ลูกแก้ว <laughs> มีลูกแก้ว นี่น้ำหอม น้ำหอม น้ำหอม25 บาทนะปอ เลยา ใช่ ได้มีนี้ด้วย
อันนี้กินไม่ได้นะ
กินไม่ได้
เอ้า อ๋อ ยังดิบใช่ไหมอ๋อ
เกือบแล้ว
<laughs> เกือบแล้ว เกือบแล้ว
มันจะบอกว่าเอาอยู่แล้ว
มันเป็นถั่วเขียวสิ ต้องต้มก่อน <coughs>
มีถั่ว
โปรตีนเกษตรด้วยปอ ถุงเท่าไหร่ครับอเล็ก
ถุงละ10 บาท
10 บาท อ่ะติดไป เผื่อไปแช่น้ำแล้วก็เราก็ไปผสมกับพวกไอ้นู่นเนี่ย
ไข่เจียว
ฮะ
ไข่เจียว
เออ ก็จะเป็นแบบกรึบๆนิ่มๆ
แห้ง
รสชาติเหมือนกันใช่ไหม แต่แค่แตกต่างแค่เล็กใหญ่ป่ะ
มันไม่เหมือน
เอาไม่เหมือนกันด้วย
อันเหลือกว่าเนี่ยถุงละ20
อันนี้อร่อยกว่า
แล้วก็ชุดนั้นแล้วก็ มันจะปีแบบนี้ใช่ไหม
มันจะพองป่ะ
ใช่แล้วก็เราก็ต้องรสดีชูรสเราก็ต้อง
อ๋
ๆอ๋อมันต้องปรุง
แนม
อต้องปรุง
เออก็ทำแบบ
เอาไป2 อันเลย
เนื้อนี่แหละ
อ่า
ใช่ แถวบ้านผมเรียกโปรตีนเกษตร มันแช่น้ำนานไหม
น่าอยู่เหมือนกันอ่ะ
ประมาณ
10 นาทีครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงใช่ไหม ถั่วก็มีปะเฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย
รวมรสเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นแบบเหมือนหมี่อ่ะ อันนี้ก็กินได้เลยใช่ไหมฮะ
กินได้เลยกินได้เลย
มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไร
มันคือเราต้องยางไงอันนี้มันไม่เป็นรสชาติ
แหนม
อ่า
เราต้องแกะออกเสร็จถ้วยแล้วก็เราต้อง
เอา
อ๋อนี่คือผงยำ
อ่า
แล้วก็คลุกคลุกคลุก
ถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละ5 บาท
แจ๋ว แจ๋ว เอาไป2 ถุง
อันนี้อะไรเหมือนขนมที่เรากินเมื่อวานเลย
เนื้อเนี่ยมันถั่วปลาเหมือนกันนะ
อ๋อ
มันจะแค่
แต่เหมือนมันมีพริกเลย
คล้ายๆกัน
แต่ไม่มีพริก
มีถั่วลิสงด้วยเออชอบอันเนี้ย
มีแปลกเลย
คุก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 อ่ะอันนี้อีก10 บาท ได้ของอะไรแปลกๆไปเยอะเลย
ระเบียง
ชอบนะครับ
ทำไมเมื่อวานเราไม่เห็น
อย่างนี้เราชอบ เออเมื่อวานพี่ไม่ได้เข้าไปดูข้างในไง มัวแต่กินน้ำข้างนอกนะฮะ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปปรุงอาหารกันทางด้านบนนะครับ เข้าสู่ช่วงโฆษณาสักครู่เดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆนะที่อยากจะสนับสนุนการเดินทางของพวกเรานะครับนี่เลยนะครับผมเสื้อไปเรื่อยเปื่อยสวยๆเท่ๆอย่างนี้นะครับเพียงตัวละ380 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็เรายังมีสติกเกอร์นะครับกับตัวรีดนะครับทั้งหมดอย่างละ3ตัว6ชิ้นเท่านี้นะครับ150 บาทเท่านั้นนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับยังไงฝากติดตามคลิปไปเรื่อยเปื่อยซาเล้ง The Series ของพวกเราด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะลอง test โปรตีนเกษตรนะ เราเอาใส่หม้อ ใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำให้มันอืด อีอันเล็กๆนี่ก็ หั่น จึ๊ก นะครับ เมื่อก่อนตอนเล็กๆแม่ทำให้กินเป็นประจำเลย อุ้ย
เฮ้ย
ไม่เห็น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 โอ้ยไม่เห็นไม่เห็น
อืมเฮ้ยโอ้โฮ แล้วถ้าเราแช่น้ำอุ่นมันจะแบบว่าเร็วกว่า
มันก็จะไวขึ้นนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาไว้กินวันหลังมั่ง แล้วก็ ชิ้นใหญ่นะฮะ ชิ้นใหญ่ใช้ชิ้นเดียวพอไหม เขาบอกชิ้นใหญ่อร่อยกว่า โอ้โดนไปแล้ว ไอ้เครื่องมันที่คลุกว่ามันเปียกๆไว้บอ
เหรอ
ตอนแรกคิดว่าเป็นใบตอง คิดว่าเป็นผงไม่ใช่
ตอนแรกคิดว่าเป็นผง มันเปียกด้วยเหรอ
เออเป็นเปียกๆหรือว่าเอาไปจิ้มวะเหมือนคล้ายๆเอาจริง
เอาไปคลุก มันคือยำ
มันเปียกเหมือนวาซาบิอ่ะ เออมันเปียกเหมือนวาซาบิ
บอกมันคือยำ
เออแปลกดีนะครับเดี๋ยวลอง test ดู เทถั่วมาแล้วนะครับ ขอ ลอง test ก่อน บอกเลยว่าแข็ง มันกลิ่นเหมือนแบบ เนี่ย มันเป็นผักตำอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันเละๆอะ
เออก็มันเละไงมันเหมือนวาซาบิมันเป็นผักตำอ่ะ กินเหมือนขมิ้น แล้วก็ไอ้ ใบอะไรดองๆวะของไทย ที่มันเปรี้ยวๆอ่ะ เออคล้ายๆผักเสี้ยนดอง อืม ได้เวลา ทำอาหารแล้วครับ ดีพอประมาณ
หมับหมับ
นะครับ
โอ้ขอบคุณครับ <chuckles>
โอ้
อ๋อ
ขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับ <laughs> ทานข้าวยังพี่
ขอบคุณมากเลย
ทานแล้วค่ะ
<laughs>
ครับ
แต่ถ้าไออันเล็กๆนะครับ โอ้มันยังดำอยู่แล้วควัน
น่าจะมีส่วนผสมของดีเซล
<laughs>
I wanna do it all with you by my side. If you're in, meet me here tonight. Be brave and come along. I'll be your ride. Promise we don't need no brake lights. We can travel the world, so just say yes. Choose to do whatever comes next. This or that. Getting drunk on whiskey on a Tuesday night. Or drinking red wine by an open fire. Make love or fight. This or that. This or that. Evenings on the train or catch a morning flight. Enjoying dinner until midnight. Or in bed by nine. This or this or I wanna see it all. Find the northern lights, see the stars in the open wild. Catch a glimpse of Panama.
เสร็จเรียบร้อย
We don't need a
เป็นไง
อร่อยเหมือนเดิม
map. I'll let you
ขอชื่อเมนูหน่อยครับ
เมนูนี้ชื่อว่าเมนูไข่เจียวโปรตีนมาม่า
<laughs> เดี๋ยว
Getting drunk on whiskey on a Tuesday
อ๋อ
อ่ะ
night. Drinking
เหมือน เฮ้ยอร่อยกว่าที่คิด
love or fight. This or that. This or that. Evenings on the train or catch a morning flight. Enjoying dinner until midnight. Or in bed by nine. This or this or we can travel the world, so just say yes. Choose to do whatever comes next.
ออกจากตรงนี้แล้วนะ ม่อนครูบาใส ลุยกันต่อครับ จะไปไหนยังไม่รู้
This or that. Getting drunk on whiskey on a Tuesday night. Or drinking red wine by an open fire. Make love or fight. This or that. This or that. Evenings on the train or catch a morning flight. Enjoying dinner until midnight. Or in bed by nine. This or this or this or that. This or that. Getting drunk on whiskey on a Tuesday night. Or drinking red wine by an open fire. Make love or fight. This or this or this or that.
ขี่ลงมาพักหนึ่งครับใกล้ถึงข้างล่างแล้วก็จะมีจุดชมวิวนะครับ เขาบอกว่าเป็น จุดชมวิวแม่น้ำเมยนะครับเดี๋ยวขอจอดแล้วลองขึ้นไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ ว่ามันจะสวยแค่ไหนเนาะ โอ้โห ขึ้นดอยพุยโคมายังพุยโคยังรู้สึกไม่เมื่อยเลย บนนี้มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ โอ้สวย นี่คนก็จะมาโทรศัพท์กันตรงนี้นะครับ ดูใน GPS เนี่ยฟ้านู้นฟ้าพม่าเนี่ยมันเหมือนมีอะไรสักอย่างเนี่ย เป็นสิ่งก่อสร้างเหมือนโรงงานเลยอ่ะ <sighs> สวยเหนื่อยนิดนึง ครับผม ไปแม่สอดครับ
เที่ยวมาเหรอ
ไปเที่ยวมาครับ
อะไรครับเนี่ย
เสบียง
เสบียง
เสบียงตอนแรกใส่กล่องพลาสติกแล้วมันร่วงแตกเนี่ยเหลือแต่ฝา
ใช้กระสอบนั้น
ใช่วางอย่างนี้เลย
แล้วก็
ครับ
เอาของมาส่ง
ครับ
ครับ
ครับผม
น้ำอะไรดีครับ
นะ
ที่ธรรมดานี่ไง
ธรรมดา
โอ้ยมีเย็นตาโฟด้วย
ครับ
เอา เส้นเล็กเย็นตาโฟต้มยำพิเศษครับ ขายตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
11ครับ
11โอ้โห ถึงเย็นไหม
ไม่ถึงครับพี่
หมดก่อน
ครับ
สุดยอดเลย นี่แหละครับของอร่อยริมทาง โอ้ เย็นตาโฟต้มยำนะครับผม แซ่บ โอ้โหโคตรแซ่บอ่ะ
I'm gonna tell you that I love you 100 times a day. You'll get tired of my voice, that's how much.
I'm gonna tell you that I'll miss you. I'll miss you if you go. Yes, I'm gonna let you know just how much I tell your mama, I tell your papa too. I'm gonna let everyone know about my love, so I really hope you love me too. Yeah, I really hope you love me too.
นี่ไล่ตะวันรับฟ้านะครับสนใจติดต่อลานกางเต็นท์ตรงนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของเราเพราะว่าโอ้โหเนี่ย สูงสูงสู้ตรงนั้นเลย มาชันนะเนี่ย บิดสุดแล้วครับเกียร์สอง จะรอดไม่รอดจะรอดไม่รอด
I wanna let you know, oh, you're the only one for me, no one else. I'm gonna shout it out, yeah, up on the mountaintop. I'm gonna let everyone know about my love, so I really hope you love me too. Yeah, I really hope you love me too. Oh, there's something deep inside, yeah, that really makes me wanna speak my mind, yeah, yeah.
หอม หมูกระทะชุดละ390เอาแล้วครับท่านผู้ชม ดูกันต่อไปนะครับว่าที่นี่ที่ไหนนะครับผม โอ้ยมีของกินด้วยเว้ย เออ อ๋อนี่อันนี้เคยเห็นในเพจอยู่ ไอ้ที่ปูเขียวๆเนี่ย กางเต็นท์ไงกางเต็นท์ได้
<laughs> เจอจริงๆด้วย <laughs> มาดูเนี่ยครับว่าจะพักตรงไหน ดี
I've seen your face only once this weekend.
กำลังหา ที่อยู่
You keeping busy, always things to do. Our situation's still undecided.
โอ้ เลื่อน เนี่ยเราอยากได้ยอดดอยอะไรประมาณ
None of us knows what we wanna do.
นี้นะครับ โอ้เดี๋ยว
It happened last week when I stopped by your place. My hands were shaking when I rang your bell. And out of all the things we thought could happen, we ended up naked in your bed. If you show me this, I'll give you that. Everything we ever wanted, and this, for what it's worth, give it a try. But if we stay like this, then you know what? Then I don't wanna seize the moment. So let's, for what It's worth giving a try. We can stay up late like if nothing matters. You can hold my hand when no one's around. And I bet that we both are waiting for something. But we can wait until the feeling's gone. If you show me this, I'll give you that. Everything we ever wanted, and it's for what it's worth, give it a try. But if we stay like this, then you know what? Then I don't wanna seize the moment. So let's, for what it's worth, give it a try.
กางเต็นท์เรียบร้อยพระอาทิตย์ตกแล้วเร็วมาก เดี๋ยวลงไป เอ้ย เดี๋ยวลงหรือเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นไปหาดูร้านอะไรกินนิดนึงหิว ไม่รู้จะลองท้องหรือเอาจริงเลยดิ หนาวมาก โคตรหนาวบอกเลย ลมมันขึ้นมาจากภูเขาอ่ะ แล้วมันก็เข้าเต็นท์เลย เดี๋ยวดูคืนนี้เหอะอย่างหนาวพระอาทิตย์ตกแล้วไวจริง ดึงสมอเรียบร้อย ไม่เคยกางเต็นท์แล้วต้องดึงสมอครบทุกอันขนาดนี้เลย
For what it's worth, give it a try.
ไป
And if we stay like this, then I don't wanna seize the moment. So let's, for what it's worth, give it a try.
เอาละครับท่านผู้ชม
กะเพราถาดเล็กนี่มันขนาดไหนอ่ะ
ส่ง
ทานเล่นเหรอคะ
ครับ มันขนาดไหนอ่ะ
ทานกันกี่คนนะครับ
ทานสองคนได้อยู่
จะกินเป็นแบบไหนส่งฟรีทั่วดอยด้วยนะเนี่ย เวลาหิวมันน่ากินทั้งนั้นแหละ อยากกินทั้งนั้นเลย
จริง
อ๋อปิดกี่ทุ่มครับ
3 ทุ่มประมาณ3 ทุ่ม2 ทุ่มครึ่ง
อ๋อก็ดูลูกค้าเนาะ
อืม
<laughs> ขนมก็มีนะครับ
เครื่องดื่มก็มี
เครื่องดื่มก็มี
หมูกระทะก็มี
เครื่อง
ยา
ชากาแฟ ไมโลโอวัลติน โอ้โห เย็นนะเนี่ย ลมจะพัดอย่างนี้ทั้งคืนเลยหรือเปล่าครับ
บางคืนก็ประมาณ3 ทุ่ม4 ทุ่มก็หยุดแล้วแต่บางคืนค่ะ
อ๋อ
และเช้าอะครับ
ตอนเช้ามันก็เมื่อเช้านี่ก็ไม่มีหมอกไม่มีลมนะ
อ้าวเหรอ
ประมาณ2 ทุ่มก็ลมไม่มีละ
อ้าวเหรอ
แต่ไม่รู้ว่าคืนนี้จะเหมือนเมื่อคืนหรือเปล่า
อ๋อ แต่ละคืนไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่แต่ละคืนไม่เหมือนกันบางคืนก็พัดอย่างนี้ทั้งคืนเลย
อืม ครับ แล้วเช้านี่หมอกยังมีอยู่ไหม
เช้านี้หมอกเยอะสวยเลย
เหรอ
อ้าวมีหมอกด้วยเหรอ
ทุกวันเลยเหรอ เอาละครับ
มา
แจ๋ว บอกเลยนี่เป็นไง
อร่อย
ดูแสงข้างหลัง บอกเลยสวยมากๆนะครับ แสงแบบเอาจริงๆเหมือนอยู่กับที่ฟูจิเลยอ่ะ
พระอาทิตย์ตก
เออ
อย่ากินข้าวท่ามกลางพระอาทิตย์ตกด้านหลัง
แจ๋ว ใช่ครับ ไฟก็เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ
ข้างบนนี้ไม่มีไฟฟ้า
ไม่มีไฟฟ้า มีไฟฟ้าแบบโซลาร์เซลล์
มีไฟฟ้าโซลาร์เซลล์
นี่นะครับ ด้านหลังก็จะมี อย่างเงี้ยแบบเนี้ย เนี่ยเป็นบ้านหลังๆนะครับ แล้วก็600 บาท แล้วก็ เป็นอย่างเงี้ย500 บาท เป็นไม้ไผ่นะครับ ก็ถือว่า
ราคาย่อมเยา
ราคาก็ปกตินะ เอาจริงๆ รีสอร์ทแถวบ้านเราอะ
อืม
500นะ ข้างทางอะ
ใช่
ใช่ไหม
นี่โหดูพระอาทิตย์ตกเลยนะ
ใช่ นี่วิวคือที่เที่ยวนะครับ
อืม
ที่เรากางเมื่อกี้เนี่ยก็เอาจริงๆนะ เขาบอกว่า เต็นท์ละ150 บาท
อืม
แต่คือเมื่อกี้ด้วยที่ว่าห้องน้ำไม่มีน้ำ
ถือว่า
แล้วก็บอกต่อเขา100ได้ไหม เขาก็ให้ <laughs> เขาก็ให้คนละ100นะครับ แล้วเขาเอาน้ำมาเติมให้อีกนะ
ใช่ สุดยอดบอกเลย
เรารีบทานดีกว่า เพราะว่ากลัวว่า จะไม่ร้อนนะครับ เพราะเอาจริงๆหนาว
หนาวแป๊บเดียว
ดูลมเลยนะ ดูตรงนั้นดินะ
เย็นเลย
ลม
ดูหมอกตอนเช้านี้เป็นอย่างนี้มีหมอกด้วย
ใช่ ขอทานข้าวก่อนนะครับ หนาว หนาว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  กลับมาที่เต็นท์แล้วนะครับ บอกเลยว่าเมื่อกี้อาหารอร่อยมาก อร่อยจริงๆ สภาพลมแบบ เมื่อกี้นั่งอยู่ที่ร้านนะ ผมอยากจะนั่งแบบอีกสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้เพิ่ง2 ทุ่มหรือยังเนี่ย ยังไม่2 ทุ่มเลย คือนั่งไม่ได้อะ ร้านเขาเป็นชะเง้อออกมาแล้วลมมันพัดแบบ ขนาดเจ้าถิ่นมานั่งเมื่อกี้อะ ยังต้องเอาบังเกอร์มาวาง <laughs> เนี่ยลมตอนนี้มันขึ้นมาจากตรงนี้นะครับเนี่ยตอกสมอบกแบบ
ไม่เคยตอบขนาดนี้บอกเลย
โห ใช่ ไม่เคยตอกและขึงกันขนาดนี้นะฮะ ขึงเชือกขึงอะไรต่ออะไร ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องขึงกับรถอีกหรือเปล่านะครับ หนาวหนาวจริงๆ น่าจะพรุ่งนี้นะครับ เช้ามาดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไง ไม่ไหว ขอเข้าเต็นท์ก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบายแล้วก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
Just you and I for the rest of our lives. Yes, you and me were meant to be for the rest of our lives. Drop your guard and take a ride with me, 'cause you got what I want, oh, and I got what you need. For the rest of our lives, it's gonna be a done deal, just wait and see. I've known it since I met you.
This love, it was a breakthrough for the rest of our days. We'll be everything we want to be. For the rest of our lives. For the rest of our lives, yes, you and me were meant to be. For the rest of our lives, drop your guard and take a ride with me. 'Cause you got what I want, oh, and I got what you need. For the rest of our lives, it's gonna be a done deal, just wait and see. It's gonna be a done deal, just wait and see. It's gonna be a done deal, just wait and see.